มูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดคอนเสิร์ตออนไลน์การกุศล คอนเสิร์ตด้วยใจ เพื่อหาทุนทรัพย์ช่วยเหลือสวัสดิการสมาชิกศิลปินที่เจ็บป่วยและเสียชีวิต ให้ท่านสมาชิกและครอบครัวได้รับกำลังใจและดำเนินชีวิตได้ตามปกติ ร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุช ประธานมูลนิธิ Miracle of Life และคุณประยงชื่นเย็น นายกสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์การจัดคอนเสิร์ตด้วยใจในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากศิลปินที่มีชื่อเสียงหลายท่าน อาทิเหล่าศิลปินแห่งชาติ คุณวินัยพันธุรักษ์ อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี คุณสุดาชื่นบาน คุณเทวันทรัพย์แสนยากร คุณสรวณีโพธิเทศ และศิลปินจากรายการ The Golden Song นำโดยแอคโชคชัย แชมป์ซีซั่นหนึ่ง ผิงผิง แชมป์ซีซั่นสอง โตโต้ธนเดช รองแชมป์ซีซั่นสอง มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย งานคอนเสิร์ตด้วยใจจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ณ ศูนย์การค้าบางซื่อจังชั่น ตึกแดง ชั้น ห้า มีระบบการป้องกันและคัดกรองโควิด สิบเก้า อย่างพร้อมเพรียง สามารถรับชมผ่านไลฟ์สตรีมมิ่ง สอง ช่องทาง คือเพจ Facebook และ YouTube Live ของสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
วันที่ สาม เมษายนนี้นะครับ พี่น้องครับ รักใครชอบใครไปฟังเพลงรุ่นที่ท่านต้องประทับใจทุกเพลงนะครับ เพลงมีคุณค่ามาก บทเพลงมีคุณค่ามาก ไม่ว่าจะเป็นจากศิลปินแห่งชาติ รวมไปถึงศิลปินมากมาย รุ่นใหม่รุ่นเก่าทุกทุกวัยนะครับ ฟังได้วันที่ สาม เมษายนนี้นะครับ ที่ตึกแดงเชิญนะครับ ดูไลฟ์สดจาก Facebook ของ
สมาคมดนตรีค่ะ
สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ก็ขอให้พวกเรามีความสุขทุกคนนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ที่เราต้องจัดทางไลฟ์นี่เนื่องจากเรายังวิตกเรื่องโควิดไม่ทราบว่าจะมารอบสามรอบสี่เราก็ไม่แน่ใจเราได้รับความอนุเคราะห์จากตึกแดงให้ใช้สถานที่เพราะฉะนั้น
อืม
ขอว่าไม่ต้องเข้ามาดูขอให้ดูไลฟ์สด
ในวันที่สามเมษายน
ครับ
ตรงกับวันเสาร์นะครับเวลาบ่ายสามโมงถึงหนึ่งทุ่ม
อืม อ
ขอืเชิญทุกท่านไปดูตามไลน์ไลน์อะไรบ้างเมื่อกี้
ม
เพจของสมาคม
โอเพจ
ทุก
ดนตรีค่ะ
เพจ
ทุกช่องทางทุกช่องทาง
โอเค
YouTube
ทุกช่องทาง
นะคะ
ทุกช่องทางครับทุกช่องทางชมให้ได้นะครับท่านจะได้ความบันเทิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านบริจาคนั้นบุญนั้นจะท่วมท้นท่านจะทำงานร่ำรวยขึ้นไปขึ้นไปนะครับ
โอ้